ผิวสวยหน้าใสไร้สิวไร้ฝ้าครับผลิตผลิตภัณฑ์พาลิครับ มีครีมทาฝ้าครีมกันแดดครีม ทาสิวครับ สนใจผลิตภัณฑ์ก็ตามเบอร์โทรข้างล่างนี่แหละครับ แอดไลน์มาสอบถามสินค้าได้ครับ กับอาจารย์ครับ บ่ หลักร้อยก็ สวยได้ครับขาวได้ ขาวจริงครับทดลองใส่มาแล้วครับ
สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เมื่อวานนี้พักครับมื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับ รู้สึกว่าสิเงียบๆไปก็เลยพักมื้อนึงครับ มื้อนี้ต้องปังนะครับ เพราะว่าพักไปมื้อนึงแล้ว ครับ มาตามกันต่อครับ เลขเด่นมื้อนี้ครับ ตามนี้แล้วครับพิเศษห้าครับ สายวิ่งรูดนะครับพิเศษห้าปกติสาม วี ไอ พี เก้าครับ วิ่งรูดสองตัวเน้นห้าสามครับถ้าตัวเดียวเน้นสามครับ เน้นปกติเน้นสามครับ ถ้าวิ่งรูดสองตัวเน้นห้ากับสามครับ ชุดเจาะครับ ห้าสามห้าเก้า สามเก้า สามสอง ห้าเจ็ด เจ็ดแปดครับ สามตัวครับ แนวทางสามตัว ห้าสามเก้า สามห้าห้า สามห้าหกครับ เน้นครับเน้น ชุดเน้นเน้นไปที่ ห้าสาม สามเก้าห้าเก้าครับ ห้าสามห้าเก้าสามเก้านี่แหละครับ ครับ เป็นแนวทางครับก็มีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใส่เป็นแนวทางไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักเลขชอบ เลขโดนใจมาตรงกันก็จัดครับถ้าบ่มักบ่ชอบหรือว่าบ่โดนใจ ก็สามารถผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังเข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งมา ให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณหลายๆครับเข้ามาเม่นเข้ามาทักทายเข้ามากด ให้กำลังใจกันครับ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนที่เขาได้ได้เข้ามาชมนี่ก็ให้ปังๆทั้งสามน้อยเลยครับ มื้อนี้มีลาวครับเดี๋ยวสิลงลาวให้เบิ่งอีกครับ ลาวนี่ก็เข้าดีครับอย่างน้อยๆก็เข้าวิ่งรูดเนาะครับลาวเนาะ กันสามตัวก็เฉียดอยู่เรื่อยครับเฉียดตัวหนึ่ง ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ